ไม่ไม่ทราบว่าคนอื่นไงไม่ด้วยความเคารพเลย เวลาอยู่กับเราเขาอารมณ์ดีมาก เวลายิ่งถ้าอยู่กับผมก็จะอารมณ์ดีมากแล้วก็จะเป็นคนที่มี มีมารยาท งดงามที่สุดสมเป็นราชินี สมเป็นราชินีลูกทุ่งสมจริงๆทุกอย่างตอนที่ผมเริ่มทำทวายไลท์ไทยลูกทุ่งครั้งแรกอ่ะผมก็พูดขึ้นมากับทีมเนี่ยคนนี้เป็นราชินีลูกทุ่งนะถ้าจะทำอะไรขึ้นมาตรงนี้ไปหาคนนี้ก่อน ตอนนั้นยังไม่รู้จักกับแม่นะฮะ ไปหาซะก่อนแต่รู้จักในฐานะที่แม่เป็นนักร้องยังไม่ได้รู้จักเป็นส่วนตัวแล้วก็บอกไปหาแม่ก่อนแล้วถามแม่ที่มันต้องทำยังไงอะไรยังไงแล้วมันจะกลับมาทำได้ไหมเพราะลูกทุ่งมันซบเซาตอนนั้นที่พูดกับแม่ พอแม่ได้ยินแม่ดีใจมากแม่บอกว่าทำเลยทำเลยแล้วแม่ก็มาหาและคุณเชื่อไหมผมอัดทวายไลท์ไทยลูกทุ่งเนี่ยไม่ว่ากี่ปีก็ตามที่ทำอยู่ทั้งหมดตอนนั้นไม่มีครั้งไหนแม่ไม่มาแต่ส่วนใหญ่เวลาเจอกันก็จะคุยกันแบบสนุกสนานเฮฮาแล้วก็อำกันนะนะเพราะแม่เป็นคน คนสนุกมากกับเรา ก็ก็ถามว่าเสียใจไหมที่จากไปนี่พูดตรงๆเลยนะ รู้สึก ไม่ได้รู้สึกเสียใจรู้สึกว่าแม่ยิ่งใหญ่แล้วรู้สึกว่า มันถึงเวลาของแม่แล้วที่แม่จะได้ไปสบายรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ